คลิปนี้มาดูสมเด็จกันอีกองค์ครับผม นี่ครับ ผมจะทยอยทำคลิปพระที่ผมซื้อและเก็บไว้นานมากแล้วนะครับผม ส่งท้ายปีนี้ที แท้เก๊ยังไงผมไม่เข้าใจหรอก แต่เป็นความชอบส่วนตัว นี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับผม ตามความเข้าใจคือน่าจะเป็นพระกุเก่าครับผม โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอแต่ละคลิปไม่ได้เรื่องเลยครับผม จะปรับค่าตั้งค่าแบบไหนก็ได้แค่นี้ครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยนค่ายใหม่ด้วย คุณภาพแย่มากครับผม อย่าไปวิจารณ์เขาเลยนะครับ มาคุยเรื่องพระดีกว่านะครับ นี่คือพระที่ผมเก็บสะสมไว้นาน ไม่ต่ำกว่า3 ปีครับองค์นี้ จะแท้เก้ไงผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่เป็นความชอบส่วนตัว ด้วยเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับผมนะ ตามความเข้าใจของผมเอง ต้องค่อยๆซูมครับ ต้องรอต้องใช้เวลาครับผม คลิปมันถึงได้ค่อนข้างมีความยาว นี่ครับด้านข้าง นี่ครับด้านหลัง ที่ผมชอบที่สุดคือตรงนี้ครับเนี่ย มีการเลี่ยมเก่าโบราณมาครับผมนะแกะเป็นรูปใบโพธิ์หรือรูปหัวใจแล้วแต่คนจะเรียกครับผม นี่ครับ ไม่ใช่เป็นการเซาะพิมพ์นะครับ คือมันเกิดจากกรอบที่เขาเลี่ยมนะครับผมนะไม่ใช่มีการมากัดเซาะเองนะหรือเซาะให้เป็นรูปหัวใจรูปใบโพธิ์แบบนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ธรรมชาติจริงๆเลยครับผม นี่ครับ โอ้ยทรมานตาเนาะ นี่ครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับผม นี่ครับ ผมต้องค่อยๆไปรอจังหวะเขาซูมนะครับ นี่ครับ ดูความหนึกแน่นของเนื้อหาและมวลสารครับ เนื้อปูนมีความแกร่งมากครับผม นี่ด้านข้างครับผม ผมก็มีความมั่นใจในส่วนตัวนะครับเนาะ แล้วแต่คนจะดูนะครับเนาะ นี่ครับ พิมพ์อกครุฑครับผมบางขุนพรหมแต่ผมตีเป็นกุเก่านะ เพราะคราบกุน้อยมากที่เขาเลาะไปหมดเนี่ยก็มี1ชิ้น นี่ครับ ตรงนี้ก็มี1ชิ้น นี่ครับ แล้วก็จะมีตรงมุมนี้อีก1ชิ้น เป็นคราบกู่ที่เขาลอกออกไปไม่หมดนะครับผม แล้วก็จะมีคราบเมือก เหลืองๆอยู่ตรงนี้อีก1ชิ้นครับผม ใต้ฐานพอดีเลย แต่มันซูมไม่ได้ครับผม มันไม่ชัดเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ก็ดูแบบปวดสายตาหน่อยแล้วกันครับ เนี่ยมันซูมไม่ได้เลยโทรศัพท์ โอ้แย่มาก